พลุปีนี้จะเป็นพลุที่ส่ง message บางอย่างให้กับโลก เรามีพลุนะฮะพลุกับเรามีจอ
พลุเหรอครับ
panoramic นี่เราจะทำเป็น 3D นะฮะที่สั่งเป็น 3D สามารถที่จะดูมันสามารถลอยออกมาได้นะฮะ
โอ้โห
นะอันนี้ก็คือสิ่งว่าแล้วก็ Entertainment เนี่ยเราเอาเขาเรียกว่า the best entertainment ของ live streaming นะฮะวงที่ดังๆทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน live streaming music ทั้งหมดมาที่นี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไอพาริสนะครับ
โอ้โห
บิลกินนะครับที่พูดไปนี้รู้จักไหมฮะอ๋อครับครับครับ
รู้จักครับบิลกินพีพีกิตไอซ์พาลิส
ใช่ใช่
ส้มมาลีดิ
ท่านรัฐมนตรีบอกรู้จักหมดนะฮะ
ครับ รู้จักหมดนะครับท่านครับโอ้โห
ส้มมาลีก็มานะครับ
ฮะ
แล้วก็มีทั้งคุณอิงค์วรันธรคุณนนท์นนทนนท์
อิงวราธรนนทนนท์
นะฮะแต่ที่ผมรู้จักดีคือวง
โอ้โหครบเลย
4EVE
ครับผม
4EVE นี่ผม request มาเลยนะฮะ
request เองเลย
แต่ 4EVE นี่ไม่ถึง18ท่านรัฐมนตรีเป็นอะไรไหมฮะไม่เป็นนะฮะ
นะ เอาเป็นศิลปินครับเราชมได้ครับ
ครับครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีวงจากทางThailand Philharmonic Orchestra จากมหิดล
ครับ
มาเล่นออร์เคสตราสดๆให้เรา 80 คนนะครับ
ฮะ
แต่งเพลงพร้อมที่จะ ในตอนจุดพลุนะฮะจะมีวงออร์เคสตราของอาจารย์เนี่ยมาเล่นให้เราฟังด้วย
collab ครับ
อันนี้คือไม่เคยทำมาก่อน
โอ้โห
นะครับ
ไฮไลท์เพียบเลยแหละครับนะฮะเรียกได้ว่า 80 เครื่องดนตรี 80 ชิ้น
ใช่ ใช่นะ
นะ collab กับศิลปินของเรามีการจุดพลุนะครับและทั้งหมดนี้คือสามารถมางานได้จริง
ใช่ครับ ใช่ครับ มางานได้จริงมางานได้จริง
จะชมผ่านทาง live streaming ก็ได้หรือช่องวัน 31 ก็ได้
ช่องวันก็ได้ใช่ครับ
หรือจะมาที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ก็สามารถทำได้
ใช่ครับ
นะฮะสุดยอดจริงๆครับนะฮะเพราะนั้นปีนี้น่าสนใจจริงๆครับ
ในมาตรการที่เรากำหนดไว้เนี่ยการเข้างานจะต้องมีข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ2เข็มหรือบางกรณีอาจจะเข็มหนึ่งต้องตรวจ ATK 72 ชั่วโมงหรือว่า
ครับ
ตามที่กำหนดนะครับตามมาตรการที่กรมอนามัยมีท่านรองอธิบดีมาด้วยเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรการที่เรากำหนดก็คือ
ครับ
ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ครับ
และเราก็จะสร้างความมั่นใจให้กับประเทศ แล้วก็แสดงออกถึง
ฮะ
ตอนนี้เราเป็นผู้นำในเชิงการรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ในระบบ Test and Go ด้วย ในระบบ Sandbox ด้วย ในระบบ
ครับ
Quarantine ด้วย แต่วันนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งว่าการภายใต้การควบคุมของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขที่เดินหน้ามาถึงขณะนี้นะครับ
ครับ
เราจะสามารถจัดงานปีใหม่แบบ onsite นะครับเป็นไปตามมาตรการนะผมย้ำนะครับ
ฮะ
เราสามารถ onsite ได้ แต่ต้องเป็นไปตามมาตรการ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาได้ตรวจสอบว่าเราปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่าง
ครับ
ถูกต้องแล้วก็ตรงไปตรงมา ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยผมมั่นใจว่า
ใช่
ต่างประเทศจะ จะ เอาแบบเราเลียนแบบเรา
ดูเป็นแบบอย่าง
แล้ว ก็อิจฉาเราด้วย
ครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้ประเทศไทยเราได้ถูกจัดลำดับจากสถาบันมหาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับว่าระบบสาธารณสุขไทยมีความมั่นคงในอันดับ 5 ของโลก
ครับ
ดีจากเดิมจาก 6 มาเป็น 5 นะครับอันดับ
ฮะ
1 ของเอเชีย อันนี้ต้องเป็นความภาคภูมิใจที่เราร่วมกันทุกคนร่วมกันสร้างร่วมกันทำมา
ครับ
เพราะนั้นต้องรักษาสิ่งนี้ไว้
เราจำกัดคนได้ประมาณสักประมาณ 3,000 ที่ในบริเวณนะฮะทั้งหมดนะครับแล้วก็คนที่ดูคอนเสิร์ตประมาณ1,000
ครับ
กว่าที่นะก็บอกท่านผู้ชมว่าถ้ามาดูไม่ได้ก็ให้ชมช่องวันหรือว่าชมทางออนไลน์ได้
ครับ ครับ
นะฮะแต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือว่าผมคิดว่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราพยายามที่จะรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดด้วยกันเข้ามาเพื่อแสดงให้ประชาชนชาวโลกกับคนไทยได้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทย ในการที่จะต้อนรับ นักท่องเที่ยวในปีหน้า
ส้ม มารีครับในฐานะที่วันนี้คุณเป็นตัวแทนของศิลปิน
ค่ะ
ถามความรู้สึกก่อนเลยละกันรู้สึกไงบ้างที่มีโอกาสได้ร่วมงานเคาท์ดาวน์ครั้งนี้กับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
โอ้ยต้องบอกว่าตั้งแต่ได้รับการติดต่อมาก็คือตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นเหมือนแบบเด็กคนหนึ่งที่ก็เคยมีโอกาสร่วมมาเป็นเหมือนคนดูมาเป็นแบบว่าผู้ร่วมงานในฐานะแบบผู้ชม เวลาปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เคยใฝ่ฝันเหมือนกันค่ะเหมือนก็เป็นหนึ่งในความฝันของศิลปินที่แบบเราก็อยากจะได้มามอบความสุขหรือว่าได้มาร้องเพลงในช่วงแบบวันเขาดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะที่นี่คือแบบ
ครับ ยิ่งใหญ่ที่สุด
มันคือที่สุดในประเทศไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะจนกระทั่งพอได้รับการติดต่อมาก็คือตื่นเต้นมากๆ
ครับ
แล้วยิ่งวันนี้พอได้มานั่งฟังแบบว่าพี่ๆทุกท่านพูดก็ยิ่งตื่นเต้นไปกันใหญ่